ก็เรียนว่า เรื่องนั้นก็เป็นท่าที ในส่วนของคุณจตุพร ซึ่ง แสดงออกทั้ง ตัวข้อความ หรือว่าตัวอารมณ์ความรู้สึก โดย จุดยืนของพรรคเพื่อไทยซึ่งผมได้หารือกับกรรมการ ผู้เกี่ยวข้อง ผู้บริหารพรรคทั้งหลาย เห็นตรงกันนะครับ ว่าเราจะไม่ตอบโต้ เราจะไม่สร้างพื้นที่วิวาทะ เราจะไม่ ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งบานปลาย ระหว่าง คนในพรรคเพื่อไทย กับคุณจตุพรมากไปกว่าที่เป็นอยู่ แม้คุณจตุพรกล่าวอ้างว่า เหตุที่ ออกมาแสดงบทบาทดังกล่าว เพราะว่า ได้รับ ข่าวสาร ว่าท่านอดีตนายกทักษิณพูดจาพาดพิงที่ฮ่องกงก็ตาม อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ก็พูดไม่ได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไร แต่พูดได้ว่า เหตุการณ์นี้ มันเกิดผลกระทบทางความรู้สึก ของพี่น้องประชาชน ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนที่ร่วมกันต่อสู้ ทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยมากว่าสิบปี ในนามของคนเสื้อแดง มีสายโทรศัพท์มีการติดต่อมาทุกช่องทางสอบถามผม ขอฟังคำอธิบาย หรือท่าทีจากผมเป็นจำนวนมาก ผมก็ได้แต่บอกเพียงว่า เราจะไม่ ตอบโต้หรือ เปิดประเด็นสวนกันไปสวนกันมา อย่างแน่นอน เรายังคงจะรักษาสมาธิ ในการเดินหน้า เพื่อเป้าหมายแลนด์สไลด์ ตั้งรัฐบาลของประชาชน แก้ปัญหาให้กับประชาชน ตามที่ ได้ประกาศเอาไว้ ในส่วนของสื่อมวลชนหลายค่ายหลายสำนัก ผมก็อธิบายความเสียตรงนี้อีกรอบนะครับ ที่ติดต่อมา แล้วก็จะชวนผม นั่งออกรายการร่วมกับคุณจตุพรนั้น ในทางส่วนตัวพบเจอพูดคุยกันได้เป็นปกติ แต่ในภาวะการแบบนี้ ผมเห็นว่าแม้จะดูน่าตื่นเต้น แต่มันไม่เป็นประโยชน์กับ พี่น้องหรือขบวนการที่ผม ต่อสู้ด้วยกันมา คนเสื้อแดงถูกกระทำ คนเสื้อแดงเจ็บปวดคนเสื้อแดงสูญเสีย ทั้งชีวิตอิสรภาพ และต่างๆอีกมากมาย มากเกินพอแล้ว ดังนั้นถ้าจะมีบางอย่างที่ผมจะรักษาไว้ให้ได้ ผมก็จะรักษาไว้ อย่างหนึ่ง ที่ผมว่าเป็นความทรงจำ ระหว่างพวกเราด้วยกันก็คือการกอดคอต่อสู้ ร่วมกันมา ของแกนนำ และมวลชนเสื้อแดงในอดีต ผมเชื่อว่า พี่น้องผู้ร่วมอุดมการณ์คงไม่มีใครอยากเห็นภาพ ว่าผมกับจตุคุณจตุพร จะต้องแสดงความคิดเห็นแตกต่างกัน ในบางแง่บางมุม บนพื้นที่สื่อสารมวลชน เพราะโดยปกติ วิถีของผม ผมไม่เคย ตอบโต้หรือวิวาทะ กับเพื่อนมิตรพี่น้อง ผู้ร่วมแนวทางมาเลยตั้งแต่ไหนแต่ไร ย้อนดูตั้งแต่วันแรกที่ผมขึ้นยืนบนเวทีทางการเมืองเวทีการต่อสู้ทางการเมืองจนปัจจุบัน ผมก็ไม่เคยทำ เรื่องแบบนั้น และอีกประการนะครับ ก็คือ ผมคิดว่า เมื่อ ได้แสดงออกต่อกัน เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็น่าจะเพียงพอที่จะให้ประชาชนได้ใช้วิจารณญาณ ว่า มีความคิดอ่านอย่างไร ต่อสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ ทุกคนนะครับมันมีถูกได้ผิดได้ สามารถจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ สามารถที่จะ ถูกตั้งคำถาม ถึงเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตได้ แต่ว่า ในวิถีทางของมิตร ก็หวังใจว่า เรายังจะ รักษาความเข้าใจเบื้องต้นระหว่างกัน ว่ามันไม่มีประโยชน์ ที่จะ มีการวิวาทะ อะไรกันให้ยาวความ หรือมากมาย ไปกว่านี้ ผมไม่มีอะไรแตกต่างกับคุณจตุพรนะครับ เราต่อสู้ ร่วมเป็นร่วมตายกันมา ถูกเขาไล่ยิงไล่ฆ่าก็มาด้วยกัน ติดคุกติดตาราง ก็ในคดีแบบเดียวกันนั่นแหละครับ วันนี้ ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็เหมือนเหมือนกัน ผมเข้ามาทำหน้าที่ผู้อำนวยการครอบครัวพรรคเพื่อไทย ผมก็ไม่มีเงื่อนไขอื่นใดนอกจาก ตั้งใจจะเป็นส่วนหนึ่ง ในการเอาชนะ คณะรัฐประหารที่สืบทอดอำนาจอยู่นี้ เอาอำนาจรัฐคืนมาให้ประชาชน ไม่เคยเจรจาต่อรองเรื่องยศศักดิ์เรื่องตำแหน่งใดๆกับทางพรรค แม้แต่ครั้งเดียวเรื่องเดียว ผมยืนยัน และตลอดเวลาที่ผ่านมา แม้ว่า คำว่าแกนนำนปชวันนี้จะไม่ได้ดำรงสภาพแบบเดิม องค์กรนำไม่มีการประชุมไม่มีการขับเคลื่อนแบบเดิมมาเป็นเวลา สองสาม ปีแล้ว แต่เพื่อนมิตรพี่น้อง ในส่วนที่ ยังทำกิจกรรมร่วมกับผม เราก็ยังมีจุดยืนแบบเดียวกันนะครับ คือร่วม กันทำงาน ให้พรรคเพื่อไทยแลนด์สไลด์ในสนามเลือกตั้งให้ได้